มาอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะสาวอีสานบ้านทุ่งค่ะน้องวาลินคุณยายไพตะปูพักกันซ่อนกุ้งค่ะมื้อนี้เอาเนื้อซ่อนมาซ่อน บ่ได้เอาสวิงค่ะเดี๋ยวเราไปรุ่นกันค่ะมีกุ้งหน่อยกุ้งหลายจังใดเห็นยายไพเก็บอยู่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ เนาะกุ้งตัวใหญ่
จ้า
มันเอานี่ซ่อนมาได้จะปริมาณหลายเนาะ
จ้า จ้า
เอาไว้น้ำ
เอาไว้นะ
นะเราไปเก็บไปนะ มายายเก็บเรียกแล้วเตียนั่นน่ะ
เดี๋ยวขึ้นแล้ว
โอ้ยเรียกแต่ว่าเลี้ยวเพียตั้งหลาย
แต่หลายด้วยเนาะบ้านแล้ว แล้วก็ของผมไม่ได้เก็บที่ถุงค่อยแห้งเด้อ
นั่งเลยมันบ่
เออ พวกกุ้งอ่ะผู้ใดว่ามันสิเบิด
โอ้ในหลายกว่าที่เขาเอาสวิงสอนอีก
ก็ได้แล้วเนาะมันเก็บประทันมันก็ยังจมอยู่ว่า ไปที่ทา
ได้จากรอบแล้วได้เพิ่งได้สองรอบเลยบ่
ง สามรอบเนาะลิ้น รอบแรกก็ได้หลายเนาะ
สามรอบ
สามรอบนะ
มาเก็บมาเวียงมาทางไหน เวียงมาพี่
เต้นออกกับพ้องนั่นวะ
โอ้ยมันก็แม่นแล้วมีแมงหลังงำบ่
มีเหรอ กับแมงหลังงำเหรอตุปูว่า
เอ๊ะ
ส่วนกุ้งไปแก้ว
โอ้
มีแต่ตัวงาม
อยู่เนาะ
กุ้ง แต่ยังว่า
แต่ว่าถ้าสวิงมันก็น้อยก็จังว่าล่ะเนาะแนวสอนมันเนาะมันก็ได้หน่อยตัว เท่าละสองสามตัวเอาว่าเทใส่กระจาดมา
ปลากระป๋องเอาใส่นี่เขาจุ่มน้ำแล้วจะไปหมกให้แมว
มาเทเนาะ
มีแมวมีหมาเนาะ
เทออกแต่เทื่อ
ผมมาใส่กุ้งก็บ่ถือ
ผมงวดนี้บ่ได้หรอก
หมองอาศัยมันหลาย
มันอยู่ในแหน่เด้ตา
มันอยู่ในเนี่ย
จ้า
เจ้าเห็นกุ้งมันน่ะตัว เนี่ย
เอ๋มันตัวน้อยก็เลยว่าบ่อยาก
น้อ
อันนั้นปานใด
ยบ่จะจับตัวน้อย
บ่มันตัว
ช่วยด้วยค่ะ ตัวน้อยนี่ละดี
เจียวแซ่บ
เอาปลากอกมาใส่เอาปลากอกมาใส่ มีบ่ล่ะนะ
บ่อันนี้บ่มีซันเอาออกแล้วเนี่ย
มันสิตัวน้อยด้วยนะนะเอาก็เจ็บตัวจังสิด้วย กุ้งฝอยมาลอยตามน้ำ เดี๋ยวเขาซื้อโลละ200ไปซื้อบ้านนั้นว่างไปเบิ้งอัน แม่ตู้เฒ่าเขาบอกเอ็ด
บ่หยัง
อย่างกุ้งนะ
นะเพิ่นซื้อนะ
เออ
กุ้งฝอยนะ
เอาซื้อแล้วอีตุ่มซื้ออีตุ่ม20 บาท ได้หยิบนึงเลย
อืม
แม่นเดียว อันไปเบิ้งอันแม่ตู้เฒ่าเขาบอกเอ็ดอันเพิ่นซื้อว่าที่บ้านแฮ่ที่มา บ้านดองสิไปเพิ่นก็เลยซื้อกุ้งไว้ให้กินเด้แมงนางงามมาตัว
ใส่
เด้
มาได้หน่อยตัวน่ะแมงหน้างามจ้ะ
นี่แมงนางงามเอ้าบ่ทันได้ มันก็บ่ได้อีกเนาะหมอก็สิได้จะทะเลาะเบิ่งนี่
เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆเนาะ ได้อีกแล้ว
จ้า
แกงแม่นางงามใส่หน่อไม้ส้ม เพิ่งเห็นบ่ยายไพ
มีโอ้ก็กินแล้วนะ
โอ้นี่ดิเห็นอีกแล้วนี่ เดี๋ยวเก็บสะสมเก็บสะสมอะเอาใส่ไว้จะเพิ่งว่า
กินยังก็ซื้อมาค่อยกิน
มายกมาพอได้
เอาใส่นี่ตี
เอาใส่หันละ
ปนกัน ปนกับกุ้งค่อย มาเถอะออกค่อยได้เอากระวิงใส่ไว้นะ
เออเออเออโอ้ยนี่ก็ขอนเบิดตินะ
ก็ค่อยเจ็บนะตั้งเต้นออกเต้นหยังด้วย
เบิดละ
โอ้
นะ
มีหลายร้อยข้างขอนที่เดียว
มึงสิบ่เข้าใจอะ
เออ
มึงไปจับทั้งนั้นไว้
มันก็มีแต่ขอนเนาะ
ปิดตะกับของก็ไปล้างน้ำก่อนหมด ให้มาให้แมวมัน
นี่ร้องแล้วกูอยากได้เกี่ยวมานั้น
เจ้าเขาบอกมาสันตู้
เริ่มคิดพ่อที่เอาเรียคนนั้นเพิ่นเอาอันแหน่ไปหยังบุเพิ่นเอาแหน่อยู่พะยายไพ
บักลาด
ฮะ
บักลาด
เราไปให้เป็ดเตี่ย
เอาให้เป็ดมัน
โอ้เอาแหน่ไปให้เป็ด
มึงจับตั้งไว้ซื้อเดี๋ยวกูที่ไหนเนาะ
บักเหน่งซะมาเอาไปให้เป็ด เรื่องเป็นร้อยเป็นสิบก็บ่ได้ขายเป็ด
เต้นเข้าไปลูกเต้นเข้าไป
เดี๋ยวให้ขายไข่ เนี่ยค่ะแต่พี่
ค่ะค่ะ ป้าดกุ้งแม่ว่าแม่นน้อยๆได้ยายไพ
ก็หลายแล้วเนาะ
บ่ยกขึ้นได้หรือบ่
เพิ่นเอาบ่สั่นได้น้อยเดียวก็ได้ตั้งหลายได้แก้วได้ตั้งหลายเนาะ
บัวฮะ กินเย็น อยากที่เรื่อง
เอามากุ้งมันสิตายเด้นี่เอาน้ำใส่เอา ยายเอาน้ำใส่
เจ้าน้ำใส่ไปให้
เออกุ้งมันสิตายเบิดมันแห้งหมดแล้ว
มือลุ้นของยังจะสอนง่าย สอนมือลุ้นสอนยากเรื่อง
ข่อยเอาใส่มันเต้นออกมา
มื้อลุ้นสิบ่ได้มาง่ายหรือสิบ่กินลาบงัวขัวหมูอยู่หรือ
ได้กินนะ
ตะปู
สองบุญสามบุญของหน้า
แต่ยังว่า
ตะปู
จ้อๆ
เราบ่ไป
มันนั่นวะตะปูมันติไผ
กันเนาะ
กูเราบ่ไปบ้านอีจ้อย
โอ้
มาเป็นหยังเจ้าก็ลูก เสียใจ
ฟังมือ
ไปฟังตีนะ นี่จ้ะนี่จะฟังไหมคะ ฟังลูกค้าโอ้เดี๋ยวไปเขียน
มาไต่เขียดอีโม่ติ โอ้เป็นตามัน
ร้อนๆเนาะ
โอ้ย หักไหม
แล้วนะ
บ่ขาดดอก ทางไปเซลๆซื่อๆ ตัวฝากับของ ของน้อย
บ่โอ้มัน
ตะปูใส่ด่างไว้ใส่แล้ว
บ่คันได้ใส่
เตี้ย
ฉันได้ใส่ด่างหรือ ขอบคุณค่ะ ได้ตัวยังไงเอ้า
กูสิใส่อย่างนั้นกูใส่กูยามพร้อมล้นเนาะทั้งใส่ทั้งยามล้นเนาะ
ด่างไล่ได้ด่างได้
อ๋อใส่ไปแล้วก็ยามไปพร้อม
ใส่แล้วเรากูคือกูไปว่านล้นเนาะ ใส่ทั้งยามใส่แล้วก็ยามไปยามไปล้นเนาะ
คนละตัวเอ้ยเจ็บให้เสียทำงานก่อน
โอ้ปวดตะปุ ปะ
จ้า
เดี๋ยวมันได้หมามันยังถอนไม่สมเพื่อของอยู่
ใส่บ่เจ้าเสียวด่างมาใส่นี่บ่
บ่
เอา
บ่ใส่ดอกมันหกมันเป็นหกกูบ่ใส่ดอกดังกูสิขาด
เอา
แล้วใส่ทั้งฟังพุ่นติ
ใส่เป็นเปลี่ยนบ่
พาฉันไปใส่นี่นะ
กูก็ชี้จะร้อนอันเดียวนึงมึงก็มีกันร้อนอันนึง มึงลงไปยัง
เอานี่เด้กำลังสันนี่เด้
เอาปลาเป้าดึกขึ้นโคกแน่นะ
อ๋อ ลงน้ำรด
นี่แต่ตัวใหญ่ๆเนาะกุ้งอะ
โอ้ลงน้ำมันยังมันกินแนวอื่นนะ
อ๋อไม่กินนั่นเนาะตะบบโอ้ ปวดให้แน่ของดาบ เนี่ยมีอีกตาเยอะอีก ตาเยอะอีก
ได้ปลาซิวบ่
แม่มันสลัด
อย่าดึงอย่าไปอย่าดึง
อะไรสักคนจะเฝ้า
กระเป๋าน้อยหลายๆเนาะต่อ
อ๋อขึ้นไปสั้นเถอะ
ไล่เอาแหนออก
สั้นลงมาอ่ะ นั่นละ
โอ้ประสันในน้ำมันบ่ออกดอกกุ้ง
อันละสั้นพุ่นละ เอา จับหน่อยๆก็สั้นสั้นสั้นด้วย
ตรงนี้ค่ะ
มันตัวใหญ่กุ้ง มันบ่ตัวน้อยคือจัง กุ้งฝอย
เอาจะกระเดียดึงไปทั้งโคกไม่เสียงเอาลงมาน้ำคือกูกะให้มันลงมาลอยมั้งเถอะ
ลงมาน้ำเอาลงไปน้ำจักน้อย มันก็สิน้ำไปแล้วมั้ย
ขาคัดคอน
โอ้ยเนาะเนาะ
คอนอยู่ข้างหลัง
กันนี่
กุ้งปัก ปัก
กุ้งหรืออันบ่มักอันตัวขับของ
กุ้งเหรอเด็บป่ะ
กุ้ง
เด้
เด็บป่ะ
เออ
อย่าพอระวังอย่าแทงจับมือเนาะเจ็บสันดว
บ่ปวดขึ้นไปก็ยิงหรอก
บ่ปวดแล้วดีแล้ว
โอ้ยปากกะแงงปากว่าลิ้นเลียดออกหั่นต้องปวด
มันก็ดีว่ามึงบ่ให้อ่ะ
เดี๋ยวบ่ได้ไปหาหมอ
ให้น้อย
ตอนนี้ ขี้ตมสิฟาดตุ้มๆน้ำหนาทั้งอยู่ทั้งโคกอยู่มื้อเช้าน่ะปวดก็ปวดเลยมีหน้าเว้าเลียนเว้าหัวอยู่
มันปวดมันปวดหลาย
ว่าจะปวดลายแล้วแต่ไม่งอตรวจเนาะ
ภาษา ทั้งคนได้ไปหาหมอเนี่ย เท่จังจังจัง เอามาเสียงเจ็บหลายคนอยู่ดอกเพิ่งเจ็บไหม
นะใส่อันซ้ำนี่
ไม่ได้ มาเอาพลาสติกเข้ามาต่อ
กูจะกินก้อนแล้ววะ สมสื่อพอได้กินน้ำปูเลย สั้นออกดีๆ
ได้เลย ได้หลายก็ได้ให้มันนาน
ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
เดี๋ยวนะกู
อ่อนแล้วค่อยลง
ไปค้ำมึงกัน
ก็อย่า
พุ่นน่ะมันกุ้ง
เอามึงถือไว้เอาเสียไป
แพ้เอาใส่น้ำก่อนอันนั้นเฮาให้วารินเดี๋ยววิทน้ำใส่ให้ก่อน
เดี๋ยวเขายังเอาใส่เร็ว
เตะวิทย์ใส่แล้วบ่
พุ่นน่ะ
มึงจะเฝ้าไปถอนอันนี้ก่อน
โอเคซะนะ อ่ะ เก็บกุ้งต่อ
เนาะ อ่ะ
ถอนก่อนนะกูไปใหญ่ไว้แค่จัง ใหญ่ไว้จังเสีย ใหญ่ไว้เราฟังในย้ำมือรู้นะเขาคนมาสอนง่าย
เขานี่ก็นั่งแกะนั่งแกะอ๋อ
เดี๋ยวมันออก
สารเฮ้ยสารบ้านทุ่ง
เงาใหญ่
มึงไปทางแม่นแล้วเขาไปย่านนี่ยัง
เจ้าไปงัดจังได๋
เขาก็บ่ไปด้วย
ก็ไปหมองมันบ่มีขอนป่ะ
มันคันมันเขามีเกี่ยว
แต่มันเก็บ
บ่แม่นแต่ยันดอก
แต่มันเก็บมายามดัง
มึงจะพาเขามาเนี่ยเลยแม่ปอนแต่มือเขามาแม่
มาเปลี่ยนเขาส่วนเก
อ่ะเก็บ
จ้าเขาก็มาเชิญนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะจ้าค่ะ
เพิ่นมาใส่หยังบุ
ผมจะเปียกที่จะฟังแต่นั่งไงบัดนี้ บัดจะฟังมาดีๆมึงจับไว้ให้กูซื่อๆเลยไปหัวตะฟัง
โอ้ขาหมุน
ไปยายดมเนาะอย่างนั้นเลย
แม่นบ่
เขาจำ
เออพอจำ
เอาเราก็มาทางนี้
อ้าวน้าเพิ่นอยู่ทางนี้เนาะ
มันมีทางไปบ่
ทางเราเฮ็ดทางไปนาเราเด้
ทางอยู่ทางเล่าตัว
เพิ่นเฮ็ดทางไปแล้วติ
จ้า
อ๋อ
เราเอาน้ำเปลี่ยนน้ำอยู่
โอ้ปากปากกา
บ่ใช่เนี่ย
จ้ะๆ ค่ะ
เปิ้นมาเก็บไปหมกไปเกี่ยวน้ำกันเนี่ย
ป้าตามาเก็บกุ้ง
บ่เอิ้นแล้ว บ่เอิ้นแล้วสั่งลูกชายแล้ว
สั่งมันให้ยังไง
มันดูถูกสัน เอ๊ะ
เบิ้งมาต่อมองเราต้องปิดม่านบอกเลยนะ
หนาวแล้วบัดเนี่ย ลมอีหยังวะ
ตอนนั้นสิไปลงน้ำลึก มือนั้นมือกูซาบ กูหนาวอ่ะ
หนาวอีหลีอะตา
บักมันบักอันกว่าอีตุ่มมันกัน ใส่นี่มันก็ได้ไปขายซุมือซุมือเนาะค่ะใส่ป่า
แต่
อ้อเขาใส่ไข่แล้วเนี่ยนะ ด่างมันแมนเบิดเนาะอ้อมหนองทอน มันกู้บ่ล่ะ
น้ำมันก็แห้งเนาะ
วันนี้เขาเอานี่กึ่งลง
บรรยากาศโดยรอบมันแห้ง
เอากึ่งลงไว้บัดเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยปลาติห
โอ้ ปังนะ
ปลาตำดังติห
เนาะ
อยู่ทางไหนบ่
สร้างห่วงมันนะ ที่อย่างกระต่ำกระสร้างให้มันต่ำอยู่หันละ เขาเอาอันนี้เฝ้าอันนี้ขึ้นให้มันเรียบร้อยซะกัน
ยกขึ้นบ่เบิดเลยนะ
ยังโป่งทั้งสันค่ะ
เก็บกันไปก็ สีนี่ลายขึ้นมาเนี่ย
ต่ออุ้ยฮะ หาซื้อเฮาได้เนี่ย
ซาวโล้นเด้ตะกร้า
สร้างออกดีๆอย่างเงี้ยเลยไหม
จะเก็บให้กดออกกดออก
นางคือผมมีกุ้งวะนะต่อมาแค่คือบัตรคือบัตรเขาลงที่แรกลุง
จักละ มันเอาหนะสิฮะ
เอาของไป มันสิมีดอก
ผมบอกหอยคันด้วยบ่
ฟาดถึงโคกไปจะไปเนี้ยมั้ง
แม่นเบิดเนี่ย เกลียดเลย
อุ้ยนั่นปลาหยังวะปลาคอติหปลาขาว
ใหญ่เบิด
สาวถึก
เอาเขาเอานั่นมา
เดี๋ยวเบิ่ง เอายกขึ้นบ่พุ่นน่ะ นี่ตะแกรง
หลาย
โอ้ย
อ่ะ
อยู่เด้ยายไผ
มันออกน้ำพีแล้วนะนะ
ฮะ
มันออกน้ำพีวะเพีย
น้ำแหน่ติ
มันออกน้ำห้องสั้นนี่แล้วนะสั้นออกว่าเปิดนะ
ทีนี้
อยากยายไผเฮ็ดปุ่มใหญ่
ขนาดว่ากูสร้างดีแล้วนี่นะ
โอ้เปีย
มันลอยออกเด้อหม้องน้ำหม้องน้ำบ่เข้า
ช่างหัวมันลอยออกอ่ะ ยายไว้อื่นเขาเอามาจางมาส่วนเอาบาดบาดเดียวได้
ไปเบิ่งเด้อ ถือคนโอ๊ย
ถือก็ว่าเป็นหยังถือมาโลด
เอาทอด
พอแล้วบ่
ไปเก็บเพิ่มกันนะ
ลงตา
เอาพอแล้วบ่น่ะยายไผอ่ะยกขึ้นมา
ทอดลงก็แม่นจะมีแต่กุ้งน้อย บ่น้อยก็ดอดอกนี่นะ
ทอดลง
เอาไปเทียบเลย
เดี๋ยวทอดลงหมองเป็นผงเนาะ
ทำเจ้าที่มันแล้วนั่นเนี่ยได้
ล่าง
น้อมาเป็นขี้ดินแท้นะ
ขี้ดินนะ
ปลาสุดทง
เอาไปเทียบเลยหอบตั้งใจไปเทียบเลย
เดี๋ยวพ่อจะเฝ้าล่างขี้น้ำก่อน
มันบ่ออกดอก
โอ้
นั่งล่างกันเอาเสียงเสา ใหญ่นี่
ผัดวางอันนี้
ก็ได้นี่
โอ้ผัดวางอันนี้
ล่าง
ออกไปทางนั้นมั้งน่ะ
ล่าง บ้าหลาย
มันคือไก่มันบ่นั่นสิจัง
บ่ เขาต้องมันนะ
มันเต้นเลย
ต้องมันก็แล่นออกรถเหรอ
เขาสอนไปเลย
ก็ย่านตายเป็นเหรอ
เขาสอนไปเลยไม่ต้องไปดึงก็ตาดึงว่านั่น สอนเขามาเลย
ขอห้องใส่นี่ก็ห้อง
เอาเนี่ยเราฟังไปเนี่ยนะ
อ้าว
นี่ไปถื
ไปเอาพุ่นละมา
เอาเนี่ยไปสักวันนะ
อมา
ใกล้ๆหน่อย
ไปถือมา
เดี๋ยวทั้งรอฟังเองไปทั้งนี้
ถือธงใส่
เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าไปติดต้องก่อน
เอามาใต้เข่งห้อนก็ได้ไหมไหม เข่งมาจุ่มน้ำให้ล้างขี้ตมออกก็ได้นะ หล่อนดีคือกัน
พวกกุ้งเห็นบ่
โอ้หลายอยู่ด้วยนะหลายอยู่กุ้งหลายอยู่
แต่ตัวใหญ่ๆ กุ้ง
แต่ยังว่ามันบ่นั่นดอก
เข่งมาจุ่มน้ำมึงด้วย
กูเที่ยวเลาะฟังดิ มึงเอาพี่ มึงคอยเขาคอยไปให้มันได้ พยายามจะให้ ดึงไปน้ำ ก็มันเข้ามา ไล่มันจะให้มันออกไปได้ ยู่หัวมันไว้
ว้าวนี่เหรอ
หลกแล้วตัวมึงน้ำนะ เต็มอยู่ในหลังป่ะ ไป เอาเข้ามาอีกเรามึงจะเฝ้าเอาด่างโค้งเข้ามาเลย ออกไปข้างนอกป่ะ
โอ้เตียน
ออกไป เราต้องสักไปที่นะ เดี๋ยวเขามาเองนะ เฝ้าเข้ามาได้ เดี๋ยวเฝ้ามันจะพันปาก
ทำแล้วดึงเข้ามาแล้วโอ้ย ออกหมดแล้วเนาะ สอนไปเรื่อยๆค่อยทอนไปเรื่อยตา
หยาบ
ตักแล้วก็ดึงเข้ามาสิไหน
เอาเข่งข่อยท้ายหยัง
มันบ่เข้ามันรอดนะ ที่จังให้ตัดเป็นที่เพื่อมันรอด
วางมาใส่เฮาวางวางพี่
ไปพุ่นละไปพุ่นละ มันสิโลมมาลุยน้ำมาหยัง
โอ้แกนดีคือหยังเนี่ย
มันบ่นั่นครับ
แทนบ่ว่าเที่ย
ไก่แล้วนะ คุณก็สิเอาเบิดนั่น
ปานใดก็อุ๊ยตาย ย่องบ่ทันได้โดนเนาะ
เจ็บครับพี่แล้วนะ
หลาย วางอันใด
พูดมองกวดน้ำพวก
ย้ายมาติล่ะ
นั่นล่ะมันเป็นยังไง
มันประกอดอะว่ามันกุ้งหลาย เหนียสิหลายเพราะมันก้อนใหญ่ อ้อใหญ่เหนียนตึบแล้วนะ
หาส่วนไปก็อัน
พี่พี่
ไปอีก
เดี๋ยวมันสุกไปเต็มทางก่อน มา
นั่งทานแล้วมั้ย
อย่ามาพี่นี่ โอ้เหนียนึงไม่รู้ร้อยมาแต่เจ็บ
หลัง
เดี๋ยวเขาสุกเลยมึงสุกเขานะ สุกมึงขันเขา
นี่ใส่ละปะกุ้งอะ
เออนะสุกมาเขาใน
เอ๊ะ
บ่
เหนียในเหนียในเหนียในเขานะ
จ้า
กุ้งเอามาเทกเด้ โอ้
โอ้
มันตอนว่าเขาเยอะนะเนี่ย
ย เจ้าของถืออยู่กับหลง
ตั้งอยู่แต่ใส่เลย
ของคือแนวอื่นเทกเส้นนี่เปียงไว้สั้นออกจากง่ายก็นะมันบ่ออกเบิดเสียดายมัน
หลงเตะ
เป็น
ตายวะ
เอาก็เก็บง่ายดีเด้ล่ะยายไพมัน
ว่าเขาเอาท่านพลาด
เออเอาสนะเอา
ตายเออมันเก็บง่ายดีเด้ล่ะเขาเทเลยอะ
นี่พลาดไปแล้ว
เทกนะ ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเด้งมึงอย่าแย่ไปเท่าไหร่
บอกมันเต็ม
ลงหูบ่
มันสิลงหัวนั่นล่ะ
บ่ว่าลงหรอก
นี่
กระบุงอีหลากว่า
เขาหันเจ็บผู้เดียวเอาตัวไปแล้วนะมา
เก็บแมงนางงำ
เจ็บทะละกรรมทะละกรรมเนาะ
แมงนางงำ
เดี๋ยว มันก่อน
แมงนางงำ
เดี๋ยว มึงจะดึง
จับก็บ่ได้เว้ย
ดึงมันรอดบ่ได้ดอกมันเหนีย
เต้น
มันเต้น
พันกับนี่ จะดึงเข่าดังได้ดึงยังไงก็บ่มันบ่ได้
ได้หลายเด้อ มาสอนกุ้งสอนแมงนางงำค่ะมื้อนี้ แมงนางงำสิเอาไปออม ว่าอย่าไป
จ้า
แมงนางงำ
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
มื้อนี้สิเอาไปออมสู่กินนะพี่น้อง
อร่อยมันดี ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดมาเด้อค่ะเด้
สอนกุ้งสอนแมงนางงำ
อ ก็สิว่าเอ๊ะแบงคนอีสานบ้านทุ่งว่าทุ่งว่าเด้
มันบ่
มันแล้วเนาะ
ทอดอีกอะ
ทอดกินทั้งนั้น
ว่าคือนั่นละ
ขั่วเออคือเฮาขั่ว
คือเฮาขั่วอันจิ้งหรีดจิ้งซ้อนนี่
อ่า
ไม่ต้องบอกหรอก ตั้งแต่เทศพ้นก็ยังกิน
ตัว
สั่งมาล้างเทศพ้นเพชรอุบล
แม่นมันเขาก็กินเบิดละ
กินแหละ
จะจับเขาจะจับกุ้งค่อย
เอามาจะจับนั่น ตั้งไว้ซื่อๆอย่างเงี้ย หมกหอยกะทิพะนำพร้อมกับแมงละงำ แมงดาหลายคู่ ค้อน
อ้าว ตั้งเป็นแต่แม่ผู้ใหญ่นี่ ทำลายเศรษฐกิจลูกบ้านเนาะ
ไปแล้วเบิดแล้วเอ้า
เต้นไปขากล้อง
เขาเดี๋ยวนึง
ไต้บ่ทันทีนั่นเนาะ
อ้าวก็เลยบ่เก็บเนาะ
เจ้าของเขานั่งเคลียร์อยู่
พนักงานสั่นพนักงานเก็บพนักงานสั่นแล้วเมื่อยอะ
บ่เมื่อยดอกมันดี
มันเขาอยากได้ไว้อย่างไว้แต่มันต้องตั้งถูกใส่ว่าละ เอาเกี่ยวผูกตีปลายไม้แล้วก็ป้อนเขาซาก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 อ้อมอ้อมอ้อม มันบ่ขึ้นดอกมันก็จับอยู่กับอันที่ละ แหนที่ละ มันบ่หนีละ
เอาหั่นเก็บ
เฮ็ดจังซี่มันก็พัน
สาวออกมีตั้งแต่นั้นก็ใส่อันนี้ละใส่กระต้านี่แล้วเก็บได้แต่ละกำเอากูก็ได้เป็นกำพูดนะว่า
มันเป็นหยังบ่นะ
ดีแล้วเก็บผู้เดียว โอ้ยยังกู ก็เห็น ก็เห็นกุ้ง
เขาสอนรอบสองแล้วบ่มีปะ
มันเข่าคือเก่าแล้วนะแต่เขาสอนเลาะฟังนั่นมันยังเข่า เห็นบ่เลาะหัวกุดแห่น่ะ
อืม
เขาสอนมันก็ยังมี ไปท้องเหิงแล้วเขาหวนขึ้นไปมันก็ยัง ได้ เอามื้อนี้บ่ได้ไปเบิ่งหัวกุดแห่ติ
ไป
ปิดเครื่องพวกหัวกุดแห่พวกเครื่องที่
ขวดมิตรกุ้ง
มันเป็นบางหันคือจังหวัด คนนี้บางหันที่แรกนะ
หลายหลายแล้วมันบ่ เอ้ย
ต้องเอาคนมา
ไม่น้อยๆดีนะ
ไปกลับมาก็บ่เป็นหยังดอก
มีแต่กุ้งแล้ว มีแต่กุ้งมีแต่กุ้ง
โอ้กว่าหนู
มีอยู่
นี่อยู่ด้วยเหรอ กว่ามิตรกุ้งของน้ำของแม่
เนี่ยใส่ไว้
ก็เบิดจังได๋นะ
เอากล้องเจ้าคืออยู่พุ่นว่าหั่นน่ะ
นี่
โอ้ถุงเขียวข่อย
แม่ขึ้นไปก่อน
ต้องเอามาหม่องจังซี่สนุกเนาะหม่องให้มันเป็นเขือกเนาะ
เทโลดเออแจกโลด
ก็บ่ตีนเหยียบเหยียบเหยียบไปแล้วเจ้าของ
พุ่นน่ะแม่นกุ้งบ่น่ะเจ้าว่า
กุ้งแม่น
พวก
กุ้งหลายเลยนี่
พวกกุ้งหลายยังหยังน่ะ จะเล่นน่ะเล่นหลังให้หยังเอาด่างเขียวมาให้แน่
เออแม่งเอ้ย
แม่น
กัดเมื่อวาน
แม่นางงามตัวน้อยๆกำลังตัวน้อย
แมงตัวดำๆนะ กัดก็
ปลาเป้าไหม
ปลาเป้าหลายหลายเนาะ
อืม
เพียงเพียงเพียงกองไอ้เล่นน่ะกุ้งอ่ะ
โอ้ยติดลงเด้งเด้ง
ตกหนอง
ใช่ล่ะ เห็นแต่หัวป้อล่อ
แต่คอกระดอ
เลิกไปบ่ได้ก็อย่าไปเด้อนะ
ยังบ่เลาะขึ้นฟังเลยนะนู่นนะ
เลิกก็ยังไปเลิกอยู่นะมึงเนี่ย กูลงเอาบ่ได้หรือ
แล้วมันเข้าไปแล้วมันออกมาดอก
ไม่หยัง
ป่ามั้ง
มึงเล่ายัดเข้าไปเล่าเลาะมึงน่ะยัดเข้าไป
งัดเข้าไปบ่
ยัดเข้าไปนั่นนะ มึงเอาปอกไว้ตรงนี้มึงจะถือของมันน้ำเนื้อก็หมดวะ
แล้วก็ฉลาดน้องหัน
ยกขึ้นหรือเปล่า
โอ้
ใส่มันลงลกหันบ่เห็นกุ้ง
เดี๋ยวจะฟังกันเข้ามา เข้าดังกัน
หอยคัน
มันบอกเขา
อ๋อกุ้งอะเต้
เอ้าละกลางน่ะ
มาเมื่อกี้นั่นบ่
อืม
เป็นโรคของมัน
มัน
เป็นธรรมดาเขาเด้อ
ใช่ เลิกไป
มันกระโมงอยู่แล้วหัวนี่วะ
กุ้งค่ะอ่ะ พอแก้วแล้วค่ะพอก่อยแล้ว
เหลือแล้วค่ะ
นี่ก็สิเก็บแมงละงำ ไปอ่อม
แมงหนังงำน่ะแซ่บๆดีน่ะ
แมงละงำ เวลาอ้ายว่าสิเก็บไว้อยู่นี่เพิ่นก็เก็บไว้อยู่นี่
ไว้มื้อนั้นหวานแหอยู่ทุ่งนาเอา
อย่ามีหยังวะ
แกงแมงหนังงำดอกผู้เดียว
บ่จ้ะ แกงใส่หยังอ้าย
ฮะ
แกงใส่ไผ่แกง
<laughs> แกง นี่คือนี่แหละ
แต่ แมงละงำ
แกงใส่ผักอีตูไทยเหรอ
แซ่บเลยติ นะคะแมงละงำ
ตอนดัง
แต่เฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กิน
แกงก็แกงใส่อัน
ไม่ดังเลย
กุ้งก็ได้หลายแล้วนะยายไผพูดน่ะ
ก็ได้หลายด้วยเนาะ
โอ้โหดูค่ะพุ่
เอาอัน
ของลูกค่ะ
นกุ้ง
บั้งข้าวหลาม
เอาเทกออกแล้วได้เอา
ได้บักหลาย
เอาไม้ไผ่น่ะแกงอ่ะ
นี่ใส่นะ
ค่ะ สุดยอดเลยมื้อนี้ได้แมง
บ่แกงเอาหม้อแกงซะเนาะ
ได้แมงนางงำพร้อมได้กุ้งพร้อม
ตัดอีกเนาะ
เมื่อย
เมื่อยน้องวรินทร์เมื่อยพักแล้วค่ะพักแล้ว
ผู้ละดังเขียว
ไปไว้อีหยังพุ่น
ตะปูก็ยังเอากันต่ออยู่
เอาเราก็จะเอาซอยสมมติว่า
อะไรอย่างนี้
ยังเอากันต่ออยู่
เราจะเอากับผู้ใดก็ตาม
เราสิเอาซอยเฮาก็ค่อยเอาไป
เขาก็เอาคนนี้ไป
เฮ็ดกิน จ้า
เราก็เอาซอยคนนี้
มันก็เรียนนี้ดอกเคยเจอมันเรียนนี้ บ่ป่าติ ป่า
อันนี้ผู้สาวซอยเราเอาเทกออกแล้วก็แม่ไปเอา
มี พ่อตาแล้วมาเอาต่ออีกเอาเลยต่อยกไป
นั่นใส่ แล้วมาเอาต่อ ขนมด้วยนะเขาเดียวก็ได้เปรี้ยว
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กินแกงแมงละงำ
ไปเข้าไป
หลายอยู่แล้วนะ
เฮ็ดเมนูนี่
ก็ได้
อ่อมแมงละงำเอ้ย